สวัสดีค่ะ เอค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle นิวซีแลนด์นะคะ วันนี้นะคะมาแบบแดดแรงๆเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะเอก็มีข่าวอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับการเข้าประเทศนิวซีแลนด์มาฝากทุกคนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หลายๆคนก็คงทราบไปแล้วนะคะว่าประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ได้เปิดประเทศเมื่อเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็ได้เปิดให้ทุกประเภทวีซ่ายื่นเข้ามาได้แล้วนะคะ สามารถที่จะเข้ามาทำงานเข้ามาเรียนเข้ามาท่องเที่ยวได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีมาตรการป้องกันโควิดอยู่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการยกเลิกหลาย ๆ มาตรการไปแล้วนะคะ อย่างเช่นนะคะ ไม่จำเป็นแล้วนะคะที่ต้องฉีดวัคซีนก่อนเข้าประเทศนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็คือสามารถเข้ามานิวซีแลนด์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดวัคซีนกี่เข็มก็ได้เข้ามาได้แล้วนะคะ และก่อนหน้านั้นนะคะก็ได้มีนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้เยอะมากๆนะคะ แต่ก็ยังมีอีกเรื่องนึงค่ะที่หลายๆคนก็ยังมีความยากลำบากมีมาตรการอีกตัวหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่และยังไม่ได้มีการประกาศยกเลิกไปนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Traveller Pass Declaration นะคะของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นการกรอกข้อมูลต่างๆ ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลการเดินทางเข้ามานะคะ แล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆนะคะ เวลาที่จะเดินทางเข้ามาในนิวซีแลนด์ ซึ่งการเข้าประเทศนิวซีแลนด์ก็ทำให้มีความยากลำบากมากขึ้นนะคะเพราะว่าต้องกรอกตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเช็คอินที่สนามบินก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะ และหลายคนก็อาจจะไม่สะดวกที่จะกรอกว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเออเมื่อไหร่นะจะยกเลิกสักทีนะคะ คือค่อนข้างลำบากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ และตอนนี้นะคะก็มีข่าวประกาศออกมาเมื่อวานนี้เองนะคะว่าได้มีการยกเลิกใช้ตัวนี้แล้วนะคะ The New Zealand Traveller Declaration ตัวนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาเดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งก็ ค่อยๆมีการอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็มีการยกเลิกมาตรการต่างๆเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถือว่าการยกเลิกตัว Traveller Pass Declaration ตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามีขั้นตอนการกรอกเข้าไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ต่อไปนี้นะคะไม่ต้องใช้ตัว The New Zealand Traveller Pass Declaration แล้วนะคะเพื่อนๆก็คือไม่ต้องทำแล้วก่อนเดินทาง เราก็เดินทางได้แบบสะดวกสะดวกมากขึ้นเลยค่ะ แต่ก็ยังคงมีมาตรการการควบคุมโควิดอยู่นะคะ เมื่อเดินทางเข้ามาถึงในประเทศนิวซีแลนด์แล้ว มาที่ตมผ่านตมมาเนี่ย เขาจะมีจุดหนึ่งนะคะที่สำหรับแจกนะคะชุดตรวจนะคะ เอ ที เค นะคะ ให้สำหรับคนที่เดินทางเข้ามาทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามจะต้องไปรับชุดตรวจชุดนี้นะคะ เขาจะให้ไปตรวจนะคะ วันแรกที่มาถึงแล้วก็วันที่ห้าหรือวันที่หกนะคะ ที่มาถึงนิวซีแลนด์แล้วนะคะ แล้วก็การตรวจนี้นะคะ เมื่อตรวจเสร็จนะคะ พบเชื้อก็ต้องส่งผลนี้นะคะ ไปยังอีเมลที่เขาแจ้งไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนที่เข้ามาประเทศนิวซีแลนด์ทุกคนจะต้อง ตรวจชุดตรวจ เอ ที เค นี้ แล้วก็แจ้งผลให้ทางหน่วยงานรับทราบทุกคนค่ะ ตัวต่อมานะคะ ใครเข้ามาแล้วแล้วถ้าตรวจว่าติดเชื้อโควิดนะคะ ก็ยังคงต้องมีการกักตัว เจ็ด วันเหมือนเดิมค่ะ ตัวต่อมานะคะ ตอนนี้นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ได้มีการยกเลิกการใส่หน้ากากอนามัยในประเทศนิวซีแลนด์แล้วนะคะ ยกเว้นนะคะ เวลาที่เราไปเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับทางการแพทย์ไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปหาคุณหมอ ไปซื้อยาไปคลินิกไปอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ทางด้านสุขภาพก็ยังคงต้องใส่อยู่ แล้วก็และยังมีหน่วยงานบางหน่วยงานที่ก็ยังคงต้องใส่อยู่ ก็ต้องดูนะคะว่าต้องตรวจเช็คนะคะว่าหน่วยงานอะไรบ้างที่ยังเขายังคงให้ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ค่ะ อีกตัวนึงค่ะที่จะย้ำให้ทุกคนทราบนะก็คือตอนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนแล้วจึงจะสามารถเข้าประเทศนิวซีแลนด์ได้ ก็คือถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะก็เข้าได้ค่ะ ก็ไม่ว่าใครก็ตามนะคะที่ ฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีน จะฉีดกี่โดสจะฉีดกี่เข็มก็สามารถเข้าประเทศนิวซีแลนด์ได้หมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแดดร้อนมากเลยทุกคนก็ต้องรีบพูด ซึ่งข่าวอัปเดตนี้นะคะ เป็นข่าวอัปเดตมาจากรัฐบาลนิวซีแลนด์นะคะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ และการเปลี่ยนแปลงอื่นนะคะ ก็จะมีการอัปเดตอีกทีนะคะ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆยังต้องการที่จะทราบข่าวเกี่ยวกับการเข้าประเทศ ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการโควิดนะคะ ก็สามารถติดตามข่าวที่เอมาอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆให้เพื่อนได้ฟังได้ค่ะส่วนในวันนี้นะคะก็มาเพียงข่าวสั้นๆนี้นะคะ คือมาแจ้งให้เพื่อนได้ทราบว่า ตอนนี้ประเทศนิวซีแลนด์เข้ามาได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องกรอก The New Zealand Traveller Pass Declaration แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องฉีดวัคซีนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีเอกสารเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนก็เข้ามาได้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาที่ประเทศนิวซีแลนด์แล้ว เขาจะแจกชุด เอ ที เค ให้ตรวจวันแรกแล้วก็วันที่ห้าหรือวันที่หก แล้วก็ส่งผลให้ไปทางอีเมลที่เขาแจ้งให้นะคะ แล้วก็ประเทศนิวซีแลนด์ก็ไม่ได้มีการบังคับ ให้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะคะ ยกเว้นสถานที่ที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพ เกี่ยวกับโรงพยาบาลคลินิกอะไรที่ต้องเข้าไปหาคุณหมอหรือว่าเป็นผู้ป่วยนะคะ วันนี้ก็มาคลิปสั้นๆนะคะ มาแจ้งให้เพื่อนได้ทราบกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วคอยติดตามข่าวอัปเดตอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นิวซีแลนด์นะคะ เปิดประเทศแล้วก็พยายามให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนมาเรียนหรือมาท่องเที่ยว เขาพยายามที่จะ ทำให้ประเทศเขากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็จะค่อยมีจะค่อยๆมีมาตรการปรับเปลี่ยนให้เป็นปกตินะคะ ถ้าเพื่อนอยากทราบนะคะ ก็คอยติดตามข่าวจาก A นะคะ คอยติดตามคลิปจาก A นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ A ด้วยนะคะ แล้วกลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ร้อนมากเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย